คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้ realme เจ็ด pro ของณดุจที่อยู่ในมือเนี่ยกระแสดี ขนาดไหน สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเองวันนี้เราอยู่กับรีวิวนะคะ realme เจ็ด pro โอ้โหตัวนี้กระแสดีมากนะเปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมแล้วก็ใส่อะไรมาเยอะมากๆเอาจริงๆตอนแรกเนี่ยณดุจคิดว่ามันน่าจะแพงกว่านี้มากๆเลยเพราะว่าโอ้แต่คือมันเป็นชื่อชั้นระดับ inter brand ที่มีศูนย์บริการแบบทั่วประเทศแล้วอะณดุจก็คิดว่ายังไงมันน่าจะราคาสูงกว่านี้แต่ปรากฏว่าเปิดมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโอ้โหราคาดีมากเลยคุณผู้ชมแล้วก็ให้อะไรอะไรที่ดูแล้วเนี่ยมันเยอะกว่าราคาที่ปกติจะจ่ายได้ในราคานี้กับแบรนด์ระดับนี้นะคุณผู้ชมนี่คือ realme เจ็ด pro คุณผู้ชมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro การแข่งขันในวงการสมาร์ทโฟนนั้นก็ถือว่าดุดันขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เริ่มนำเทคโนโลยีที่ปกติเราจะต้องจ่ายหลายหมื่นบาทมาให้เราเนี่ยสามารถได้ซื้อกันในราคาที่ถูกลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับนะคะว่าการแข่งขันที่ดุเดือดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นและผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่เราอย่างเช่นการชาร์จเร็วลำโพงคู่จอสวยกล้องความละเอียดสูงอะไรแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนถ้าเราจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ในเครื่องเดียวกันคุณต้องจ่าย หมื่นห้าพัน สองหมื่น realme รอบนี้มาคุณจ่าย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วมาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยดีกว่านะคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการออกแบบนั่นเองตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเราต้องมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของเขาตรงนี้เนี่ยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าสำหรับณดุจเนี่ยณดุจมองว่ามันก็โอเคนะสวยดีแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ดูเรียบๆตามแบบฉบับของ realme ไปแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยก็คือว่าตัวนี้จับรอยนิ้วมือง่ายมากๆเลยนะคะคือเป็นโทรศัพท์ที่จับรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนิดนึงดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ใส่เคสเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแม้ว่าพื้นผิวจะเป็นแบบด้านแต่ก็ยังจับรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายอยู่ดีส่วนเรื่องน้ำหนักนะคะแล้วก็ความบางเนี่ยถือว่าโอเคนะคะถือว่าจับถือได้ง่ายไม่หลุดมือง่ายสักเท่าไหร่ตัวนี้ออกแบบมาเหมาะสมกับการใช้งานมือเดียวพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดคุณผู้ชมกังวลเรื่องรอยนิ้วมือเนาะคุณผู้ชมก็ใส่เคสเอาแค่นั้นก็จบแล้วจริงไหมเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเองรอบนี้นะคะราคาหมื่นนิดเดียวเนี่ยทางด้านของ Realme นั้นจัดจอแบบ Super AMOLED มาให้อ่ะขออนุญาตอธิบายให้คนที่อาจจะไม่ได้กิ๊กจ๋าฟังก็แล้วกันนะคะในจอมือถือปัจจุบันเนี่ยจะมีจอแบบที่เราเรียกว่า แอล ซี ดี นะคะกับแบบที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี หรือ โอ แอล อี ดี นั่นเองสองจอนี้ต่างกันอย่างไรจอ โอ แอล อี ดี นั้นสามารถแสดงสีดำได้สนิทกว่าเพราะว่าไม่มีตัวของ backlight นะคะส่องจากด้านหลังขึ้นมานั่นเองผลลัพธ์ก็คือ เราสามารถดูภาพที่สวยขึ้นกว่าเดิมได้แสดงผลสีดำได้ดีกว่าเดิมดูหนังเนี่ยดำก็ดำมืดก็มืดนะคะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ แอล ซี ดี เนี่ยต่อให้เป็นแพงๆอย่าง iPhone เลยก็ตามแต่เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถแสดงผลสีดำได้สนิทขนาดนั้นนะคะแม้ว่าจะพยายามทำให้ดีขนาดไหนก็ตามแต่เทคโนโลยี แอล ซี ดี เนี่ยจะไม่มีทางที่สีสันจะสวยงามเท่ากับกลุ่มของจอพวก Super AMOLED หรือว่า AMOLED OLED ทั้งหมดที่มีคำว่า OLED OLED ทั้งหมดได้นะคะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะก็ต้องเข้าใจว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ยจะทำให้สีสันต่างๆในการดูหนังของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นอย่างมากๆเลยแต่มันก็จะมีคนที่บอกว่าเอ๊ะพี่แล้วสีมันจะเพี้ยนหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะ Realme รุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับไปใช้โหมด เอส อาร์ จี บี หรือว่าโหมดมาตรฐานของช่างภาพได้นะไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดว่าจะต้องตรวจงานที่มีเรื่องราวของการแม่นยำของสีมาเกี่ยวข้องแล้วคุณจะพลาดไปได้นะคะเพราะว่าสีจอมันเข้มเกินไปหรืออะไรแบบนี้ปรับไปใช้ เอส อาร์ จี บี ซะเราก็จะได้มาตรฐานตามระดับโลกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าใครอยากจะดูหนังเนี่ยเราก็ปรับไปที่ Vivid แล้วก็ Brilliant ได้เลยตัวนี้เลือกใช้จอแบบ Super AMOLED ดังนั้นคนที่จะซื้อรุ่นนี้ก็จะสามารถดูหนังได้สีสันสวยงามนั่นเองเนาะแล้วก็เรื่องทัชสกรีนตัวนี้ทัชสกรีนตัวนี้นะดูว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยแหละนะในความรู้สึกของนดุดก็คือมันไหลลื่นดีแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆพวกจอแบบพวก โอ แอล อี ดี เนี่ยจะมีทัชสกรีนที่ค่อนข้างดีกว่ากลุ่มจอ แอล ซี ดี ที่ราคาใกล้เคียงกันอยู่แล้วเนาะดังนั้นตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ละกันนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้โอเคต่อมาเป็นเรื่องราวของตัวชิปเซตนะคะหรือว่าหัวใจของสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้ ซี พี ยู นั่นเองรอบนี้เลือกใช้ตัวของ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะคะอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แรงที่สุดในราคานี้แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรสำหรับ เจ็ดสองศูนย์ จี ในราคานี้ ซี พี ยู นั้นเป็น Adreno หกหนึ่งแปด นะคะการใช้งานทั่วไปจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่มีปัญหาแน่นอนเปิดเว็บไซต์อันนี้เรื่องขนมกรุบหรือว่าคุณอยากจะเอาไปตัดต่ออันนี้ก็คือยังสบายๆนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับงานมาตรฐานระดับมือถือแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกมเป็นในระดับเกมเมอร์เลยฉันเป็นเกมเมอร์จริงจังเนี่ยนดุก็อาจจะไม่ถึงขนาดแนะนำขนาดนั้นแม้ว่าทัชสกรีนจะค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าความแรงของตัวเครื่องนั้นไม่อาจทำให้คุณขับ frame rate ระดับสูงสุดเท่าที่โลกใบนี้จะมีมาได้แต่ก็ต้องดูราคามันด้วยนะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นเกมเมอร์ระดับนิดหน่อยเล่นกับเพื่อนสนุกสนานเนี่ยนดุคิดว่าไม่มีปัญหาจะ พับจี อาร์ โอ วี ฮงไค Free Fire อะไรแบบนี้เนี่ยมันเล่นได้อยู่แล้วเพียงแต่มันอาจจะปรับสุดทุกอย่างไม่ได้เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันเราก็จะรู้ว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์เราได้หรือไม่นั่นเองมาถึงอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะคะสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยกล้องถ่ายภาพต้องดีเป็นอันดับหนึ่งเลยรุ่นนี้กล้องหลังประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันกล้องหลังประกอบไปด้วยเลนส์เซนเซอร์หลักนะคะหกสิบสี่ล้านพิกเซลค่า f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด Ultra Wide เนี่ยแปดล้านพิกเซลค่า f อยู่ที่ สองจุดสาม นะคะเลนส์ Portrait Black and White อยู่ที่ สองล้านพิกเซลนะคะแล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ สองล้านพิกเซลเช่นกันนะคะหกสิบสี่ล้านของตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นอย่างไรเขาบอกว่าเป็นตัว generation ที่สองคือพัฒนาขึ้นมาแล้วกว่าหกสิบสี่ล้านพิกเซลรุ่นแรกดังนั้นสีสันความคมชัดอะไรเนี่ยดูดีขึ้นเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างภาพถ่ายเลยก็แล้วกันนี่เป็นไงตัวอย่างภาพถ่ายสวยงามเนาะแล้วก็เราคงจะเห็นแล้วว่าแม้ว่าเราจะเปิด Night Shot มันก็ยังมีความสวยงามมากๆเลย Ultra Wide ก็สามารถใช้ Night Mode ได้เช่นกันตรงนี้ ถือว่า หกสิบสี่ ล้านตัวใหม่ทำสีสันออกมาได้ดูละมุนขึ้นและแนะนำเลยนะคะว่าฟิลเตอร์ของ Realme เนี่ยตัวที่ดูชอบใช้มากคือฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า อาร์ ไฟว์ หรือ อาร์ ห้า นั่นเองนะคะลองกดฟิลเตอร์แล้วก็เลื่อนๆไปนิดนึงจะได้ภาพที่ดูแล้วเนี่ยดูอินเตอร์ขึ้นมากเลยนะคะปรับไปลองใช้ดูเนาะในส่วนของกล้องหลังนะคะยังมีเรื่องของงานวิดีโอที่มีลูกเล่นตัวหนึ่งที่นดุเนี่ยได้โปรโมทเอาไว้ในตอนที่พรีวิวนั่นเองนั่นก็คือ Movie Mode นะคะหรือว่าการถ่ายภาพที่ให้มีสัดส่วนแบบ Cinematic นั่นเองนะคะก็คือ ยี่สิบต่อเก้านะคะก็จะมีความยืดยาวออกไปแล้วก็สามารถปรับทั้ง White Balance Speed Shutter นะคะรวมถึงการกันสั่นอะไรต่างๆมากมายตรงนี้อาจจะไม่ถึงขนาดว่าดึงขึ้นมาเป็นจุดพิจารณาใหญ่ได้ว่าโอ้มันชี้ขาดได้แต่เขาก็มีการพัฒนาตรงส่วนนี้ขึ้นมาให้เกิดความแตกต่างในเรื่องของงานวิดีโอที่มากกว่าการถ่ายโดยทั่วไปนั่นเองรวมถึงงานวิดีโอทั่วไปนะยังอัดได้สูงสุดระดับ โฟร์ เค สามสิบ นะคะแล้วก็ตัว Full เอช ดี เนี่ยจะได้ในระดับ หกสิบ เฟรมด้วยมีระบบกันสั่นที่ทำงานค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าเราต้องยอมรับนะคะว่าการใช้ อี ไอ เอส หรือว่าซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการกันสั่นเนี่ยมักจะทำให้ภาพเกิดอาการช็อตๆซึ่งตรงนี้เป็นทุกแบรนด์นะคะที่ใช้ซอฟต์แวร์เป็นตัวหลักในการกำหนดเรื่องของการกันสั่นแต่ก็ดีกว่าปล่อยให้มันสั่นจนดูไม่รู้เรื่องเช่นกันเราก็เลยมองว่ามีมาให้นั้นดีแล้วนะคะอีกหนึ่งโหมดที่เป็นจุดขายเลยก็คือตัวของ Ultra Night Mode นะคะแต่ว่าอยู่ในโหมดวิดีโออ่าเจ๋งไหมปกติเนี่ยพวก Night Shot เนี่ยจะอยู่ในภาพนิ่งใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีโหมดวิดีโอมาให้เราเนี่ยได้ลองเล่นกันด้วยก็ช่วยให้มันดูสว่างขึ้นดูสวยงามขึ้นได้เราอยากจะไปเก็บภาพแสงภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้เช่นกันแต่นดุก็แอบเสียดายเนาะที่ช่วงนี้เราไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปที่มันมีจัดไฟสวยๆได้สักเท่าไหร่เนาะก็เลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มี footage สวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ว่าตรงนี้ก็พอจะเป็นแนวทางคุณผู้ชมได้เผื่อวันนึงเรากลับไปเที่ยวได้ปกติเนาะแล้วก็ในส่วนของโหมดกลางคืนนะคะกล้องหลังก็มีให้แล้วก็มีให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยไปดูกล้องหน้ากันกล้องหน้าตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะค่า F เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยก็คืออยู่ที่ สองจุดห้า ค่า F สองจุดห้า เอมันดูเยอะไปหรือเปล่าสำหรับมือถือในปัจจุบันอันนี้เนี่ยตอนแรกนดุก็รู้สึกกังวลเหมือนกันแต่ว่าพอได้ใช้งานนะคะนดุก็ได้รู้ว่าเขามีโหมด Night Shot มาให้ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะคะว่าซอฟต์แวร์มันฉลาดมากๆเลยฉลาดมากๆจนกระทั่งเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายภาพออกมาได้สวยมากๆเลยแม้ว่าค่า F มันจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่ามันไม่ได้แบบน้อยมากคือปกติค่า F น้อยจะรับแสงได้เยอะนะค่า F เยอะมันจะรับแสงได้น้อยตรงนี้พอมี Night Shot เข้ามาทดแทนก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากๆก็คือทดแทนได้สบายรวมถึงกล้องหน้าเองเนี่ยก็มีโหมดดูดสีให้เราเล่นกันด้วยนะดูขึ้นภาพดูแล้วกันนะเออเป็นไงเจ๋งไหมก็ถือว่าให้ฟีเจอร์อะไรมาเยอะแยะนะคะส่วนเรื่องภาพนิ่งเนี่ยสำหรับนดุดนะนดุดมองว่าในราคานี้เนี่ยจุดพิจารณาของตัวนี้คือนดุดว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยโอเคคมชัดโอเคสีสวยแต่ว่า ณดุจมองว่าถ้าเทียบกันกับโหมด Beauty ในพวกกลุ่มใกล้ๆกันเนี่ยณดุจว่าเขาอาจจะยังเป็นรองอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาเลยว่าใครที่เป็นสายเซลฟี่จริงจังเนี่ยต้องโหลดแอปพลิเคชันอื่นมาใช้เลยนะคะ เช่น Beauty Plus Makeup Plus อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ ก็ซื้อเครื่องนี้แหละนะคะ แล้วก็ใช้ Beauty Plus ใช้ Makeup Plus แก้ไขกันไปเพียงแต่ณดุจมองว่าถ้าเกิดว่าเอาซอฟต์แวร์ของตัวกล้องเขาจริงๆที่ Realme ยู ไอ เขาทำมาเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันดูแล้วมันเหมือนมันมีมิติบนใบหน้าเยอะไปหน่อยอะสำหรับณดุจณดุจไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโหลดแอปอื่นมาใช้มันก็หมดปัญหาไปโอเคจะบอกว่าณดุจเป็นเซียนกล้องหน้านะรู้เปล่าเออกล้องหน้าไหนสวยเนี่ยถ่ายปุ๊บรู้เลยเออรู้เลยทันที ในส่วนอื่นๆนะคะมาดูจุดขายอื่นบ้างนะคะ จุดขายอีก สอง อย่างที่สำคัญมากๆของรุ่นนี้เลยก็คือ หนึ่งลำโพงคู่นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยให้ลำโพงคู่มาในราคานี้ปกติเนี่ยถ้าคุณให้ลำโพงคู่มาถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยตัวอื่นจะ drop ลงเยอะมาก แต่อันนี้เนี่ยที่เราพูดมาเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะกล้องหลังก็ความละเอียดเยอะกล้องหน้าความละเอียดเยอะโหมดวิดีโอก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะ แล้วก็ตัวลำโพงคู่เนี่ยถือว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างโอเคนะคะ เสียงค่อนข้างเน้นแหลมหน่อยจะไม่ได้แบบว่าคงไม่ได้แบบเวอร์ขนาดไปไปเทียบกับตัว flagship ระดับ สองหมื่น สามหมื่น ได้ แต่มันก็เป็นลำโพงคู่ ซึ่งทิศทางของลำโพงคู่นั้นก็จะทำให้อรรถรสในการดูหนังของเรานั้นมันดีขึ้นนั่นเอง จุดขายต่อมาที่มันต้องบอกว่าต้องพูดจริงๆ ก็คือตัวชาร์จเร็วนะคะ ระดับ หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ไอชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยปกตินะคะถ้าดุดเคยจำได้เลย คือมันมันต้องจ่ายเยอะมากอะแล้วถึงจะได้ตัว หกสิบห้า วัตต์มา แต่ตอนนี้เขาเอาชาร์จเร็วระดับ หกสิบห้า วัตต์มาให้คุณในราคาหมื่นเดียวอะมันแบบดีมากเลยนะคะ ก็จะเป็นข้างในเนี่ยจะมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะคะ แล้วเวลาชาร์จเนี่ยเขาชาร์จแบบ dual นะ ชาร์จเข้าไปปื๊ดเร็วมาก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเอาตรงไม่มีใครชาร์จจากศูนย์นะดูว่าเต็มเต็มหมดทุกคน คุณจะไปหลุดที่ไหนตื่นมาลืมชาร์จ หรือว่าต้องไปประชุมต่อวันนี้ใช้งานมือถือหนักมากเนี่ยไอ้หกสิบห้า วัตต์นี้น่าจะช่วยชีวิตคุณผู้ชมได้มหาศาลมากๆเลยทีเดียวนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญจริงๆนะของเครื่องนี้เลย ส่วนอื่นๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็มีเรื่องของ ROM นะคะ ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็แรมเนี่ยจะอยู่ที่ แปด กิกนั่นเอง อันนี้ก็ให้มาเยอะมากๆเช่นกันสำหรับมือถือราคานี้เนาะสรุปนะคะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่หลายๆอย่างเนี่ยคือมีมาให้ครบเขามีลำโพงคู่มีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ มีจอที่สวยแบบ Super AMOLED นะคะ Full เอช ดี Plus มี Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี มี ROM มาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด มีกล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน มีกล้องหลังความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน มี Ultra Wide และดุดว่าถือว่าเป็นจุดขายที่สำคัญที่ดีมากๆกับมือถือราคานี้จำดุดจำได้เลยว่าตอนที่ดุดไปงานเปิดตัวเนี่ยนะดุดเดินไปหาทางเพื่อนๆทุกคนเลยนะทุกคนก็ลงความเห็นเลยว่าโหเปิดมาราคานี้เลยเหรอถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะผู้ชมก็ลองพิจารณาดูละกันว่าสิ่งที่ดุดพูดเนี่ยกับ realme เจ็ด Pro ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับณดุดคิดว่าเปิดราคานี้มาขายดีแน่นอน เจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ณดุดด้วยนะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบนี้รายการแบบนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ พวกเราทำเต็มที่จริงๆค่ะ ทุกเทป ทุกคลิป เราพยายามที่จะทำให้ภาพสวยที่สุด พยายามทำให้ทุกอย่างดีที่สุด ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย